รู้จักมาตามแม่อ้อมค่ะ อืม รู้จักมาตามนะ อืม อืม หิวเหรอ รู้จักมาตาม เมื่อคืนก็มานั่งเฝ้านะคะ เมื่อคืนนี้ก็ ห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้ว มา มาเฝ้าแม่อ้อม ป้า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 อ่ะมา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 เออ รู้จักมาเรียกนะ เอียเนาะ เออ เอียเก่งจังเลย มาลูกมา มา โอ้ย รู้จักมาเรียก โอ้ย เอาละ เอาละ ทำตัวดีมองละ อืม อืม อ่ะ มา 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 เอียมา มาลูกมา รู้จักมาตามแม่ โอ้ ตายแล้ว เมื่อเช้าแม่อ้อมก็ไปให้ตรงนู้น แต่ไม่เจอตัวมัน เจอแต่พี่สาวปอปื๊ดตัวสีดำ อืม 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 มาลูกมา มาลูกมา เอียมาลูกมา อืม ตายแล้วลูก รู้จักมาตามเหรอลูกเหรอ โอ้ย อะ รอแป๊บนะลูกนะ อืม เก่งมาก รู้จักตาม อืม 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 บางทีมันกินแค่คำสองคำนะคะ แต่มันไม่ไป มันก็จะนอนกลิ้งนอนเกลือกอยู่หน้าบ้าน คือจะให้แม่อ้อมเล่นด้วย แล้วเขาบอกว่ามันดึกแล้วเอีย ไม่เล่นนะ นอนกลิ้งถีบนู่นถีบนี่ไปมา นะ เอากับมัน นี่จะสิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ย เมื่อเช้าแม่อ้อมตื่นสายเหมือนเดิม เมื่อคืนหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่น หมายถึง หมายถึงอย่างนี้นะคะ จะเล่าให้ฟังว่าแม่อ้อมเนี่ย คือชอบง่วงนอนก่อน ก่อนเวลา สมมติว่าแทนที่เราจะทำอะไรต่ออะไรให้เสร็จทีเดียวอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ไงคะ มันง่วง พอมันง่วงเสร็จ มันก็หลับ อย่างเมื่อคืนเนี้ย สี่ทุ่มหลับไปตื่นมาห้าทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มครึ่งเสร็จก็มาทำแมวให้เสร็จ เสร็จ พอเข้าห้องกระต่ายเที่ยงคืนหลับอีกค่ะ ตื่นมาอีกทีตีหนึ่ง ทีนี้ก็ ทำไปถึงนู่นอ่ะตีสองขึ้นไปอาบน้ำนอนต่อ ก็ตื่นสาย คือตื่นแล้วล่ะ แต่ว่าแบบไม่บังคับตัวเองให้ตื่นเช้า เพราะรู้ว่าเป็นวันหยุดก็เลยตื่นสายไม่เป็นไร เอีย ดูดิ อยู่ตรงนี้ไง พันบัวนวลเนียอยู่เนี่ย หึ อื้อหือ จะอ้อนทำไมนะ มันจะอ้อนทำไม มันเขี้ยว อ้อนทำไมลูก อ้อนทำไม หึ อ้อน พี่สาวปะปื๊ดไม่มานะ อีกตัวนึงตัวสีดำมันจะไม่มา เมื่อเช้าแม่อ้อมก็ไปอุ้มมันนะ เช้าแม่อ้อมก็ไปอุ้มมัน มันน่ารักก่อนให้มันกินข้าวก็อุ้มมัน อุ้มมันมากอดหน่อยนึง อืม อ่ะ เนี่ย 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 น่ารักอ่ะ พี่สาวปะปื๊ดอ่ะ ปะปื๊ดก็น่ารัก เมื่อเช้าปะปื๊ดเขาเล่นกับแม่ ปรากฏว่าเขาลืมตัวไง เขาตะปบ แล้วเสร็จแล้วเขา เขาจะงับ ปรากฏว่ารู้สึกตัวก็ ก็แบบปล่อยมือเบาลงอ่ะ ไม่อยากทำแม่แรง น่ารักมาก ปะปื๊ดเป็นแมวที่น่ารักมาก ตกลงใครกินน่ะ ตกลงแม่ให้พาวดี้แล้วใครกินหาวัน วันบอกแม่ดิว่าใครกินลูกวันบอกแม่ดิลูกวันบอกแม่ดิ วันบอกแม่ดิใครกินวันบอกแม่สิลูกใครกินวันบอกแม่สิลูก ตามมาอีกแล้วเอา ตามมาอีกแล้วค่ะ ในกรงก็ร้อง ฝันไปเถอะ ฝันไปเลยว่าจะได้ออกไอ้ม่อน อืมอืม อืม ปะปื๊ดอยู่ไหนล่ะปะปื๊ดอยู่ไหน พันแข้งพันขาเนี่ยปะปื๊ดอยู่ไหน อืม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 ดมแต่แตะเอีย วันวันอืม ไอ้ลุงนะแม่อ้อมจะบอกให้ฟังนะคะว่ามันนะ จะต้องกินไอ้ตัวเสริมภูมิใช่ไหมช่วงเช้านะคะกับช่วงเย็น ทุกวันช่วงเย็นมันจะรู้ มันจะหนีขึ้นไปอยู่ชั้นนู้นเลยแล้วซึ่งแม่อ้อมก็เอื้อมไม่ถึงเพราะกรงมันสูงมาก มันสูงตั้งสองเมตรแล้วแม่อ้อมสูงแค่ร้อยหกสิบเอาเก้าอี้ปีนแล้วนะคะแต่ปรากฏว่ามันก็ยังไม่ได้บางทีแม่อ้อมต้องให้เชอรีนอะมาอุ้มออกมาแต่ก็เสียวเพราะว่ามันจะกัดว่ามันจะงับเชอรีน อันเนี้ยแม่อ้อมก็ต้องใช้วิธีเอาน้ำฉีดไล่มันลงมาเพราะว่ามันจะต้องกินไงคะไม่กินไม่ได้แล้วมันก็ชอบหนีขึ้นไปและอาหารเปียกเวลาเราให้ก็ไม่กินนะ มากินตอนเก็บตกเหลืออย่างเงี้ยประจำเลยมันเนี่ย เออนิสัย ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา อืม มีคนเขาอิจฉาเนอะไม่ได้เด้อ ไอ้ลุงเอามือออกมาแล้ว อืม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 แล้วไหนไอ้บอลเดี๋ยว <laughs> เอื้อมมือมาตบน้อย ขนาดอยู่ข้างในยังนะขนาดอยู่ข้างในนะยังเอื้อมมือมาตบเขาอีกเหรอฮะ ร้ายนะมันเนี่ย อืม ขออยู่ด้วยคนเนาะ เอามาใส่กรงไม่ได้นะคะมันจะร้องโวยวายเพราะว่ามันชอบอิสระ ในเนี้ยไม่เคยห่วงห่วงห้ามนะคะจะเข้ามากินมานอนยังไงก็ได้ อยู่ที่ตัวมันนะคะแต่แม่อ้อมจะไม่รับ ไม่รับที่เข้ามาดูแลแล้ว <laughs> ไม่ไหวเหนื่อยถ้าขึ้นเพิ่มมาอีกกรงนึงเนี่ยเวลามันจะไม่พอค่ะไม่ไหว เอาเป็นว่าแตะเอียเดินเข้าเดินออกเอาที่สบายใจ อยากนอนตรงไหนนอนอยากกินตรงไหนกิน <laughs> เฮ้ยแต่มันไม่อยู่หรอกค่ะถึงเวลามันก็กลับบ้านมัน เพราะมันติดแม่ แต่เอียมติดแม่ค่ะอืม ติดแม่มันมากแล้วก็คือพี่น้องเขาว่าสามคนน่ะแม่เขาจะรักเขามาก แม่เขาจะหางกุดอ่ะอ่าจะรักเขามาก พี่ผวน พี่ผวน นี่ขนาดน้ำไม่อาบนะ เอียแม่จะเข้าบ้านแล้วนะ แม่จะไปล้างจานก่อน แม่จะไปล้างจานก่อนลูก กินไปนะ อืม